สำหรับในตอนนี้ อาตมาก็จะขอถวายพระพร ในเรื่องของใน ในตอนของศรัทธาจริต สำหรับศรัทธาจริตนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจิตใจของบุคคลใดหนักในด้านศรัทธา จะมีกำไรมาก แต่ว่าทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่ว่าจะต้องมีผู้นำในทางที่ดี คนที่มีศรัทธาจริต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าเป็นคนเชื่อง่าย ในเมื่อท่านผู้นั้นเป็นคนเชื่อง่าย ถ้าใครจูงไปในทางที่ผิด ก็ผิดง่าย ถ้าผู้จูงจูงไปในทางที่ถูกก็ถูกง่าย ถ้าจูงไปหาความเลวก็เลวง่าย จูงไปหาความดีก็ดีง่าย นี่ถ้าหากว่าท่านผู้ชักผู้จูงผู้แนะผู้นำ เป็นผู้ที่ทรงความดีอยู่เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้า ก็จะสามารถดึงเอาบุคคลผู้มีอารมณ์ทรงศรัทธาจริต เป็นพระอริยเจ้าได้ง่าย ฉะนั้นสำหรับท่านที่ทรงศรัทธาจริตอยู่ อาตมาเห็นว่าเป็นจริตที่มีกำไรมาก เพราะว่าเขาสามารถจะเข้าถึงฌานสมาบัติ เข้าถึงมรรคถึงผลตั้งแต่เบื้องต่ำถึงเบื้องสูงได้โดยไม่ยาก เพราะว่าเป็นคนเชื่ออยู่แล้ว ตอนนี้ความเชื่อที่จะต้องแก้ เพราะว่าความเชื่อนี้มีได้สองสถาน คือเชื่อในทางที่ผิดเขาก็เชื่อ ในทางที่ถูกก็เชื่อ การเชื่อในทางที่ผิดใครแนะนำประการใดมาก็เชื่อทันที อันนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวว่าเป็นอธิโมกขศรัทธาการน้อมใจเชื่อเป็นของไม่ดี มักจะเดินทางไปในสายที่ผิดได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร จึงทรงแนะนำไว้ว่าถ้าจะเชื่อก็ชวนใช้ปัญญาช่วยพิจารณาด้วย ที่ตามพระบาลีบอกว่าต้องใช้ศรัทธาสัมปยุตไปด้วยปัญญา คำว่าสัมปยุตก็แปลว่าประกอบเอาปัญญาช่วย เชื่อด้วยใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ตัวปัญญาตัวนี้น่าจะเป็นพุทธจริต ถ้าคนที่มีความเชื่อด้วยรู้จักใช้ปัญญาประกอบด้วย ก็ต้องถือว่าเป็นจริตบวก คือมีความเชื่ออยู่เป็นศรัทธาจริต มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาร่วมด้วยเป็นพุทธจริต แต่เหตุทั้งสองประการนี้มีการร่วมกันแบบนี้ บุคคลผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีกำไรมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านผู้นั้น จะเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่าย นี่ในฐานะที่เขาเป็นคนที่มีความเชื่ออยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ป้องกันความเชื่อนั้นไม่หลงไม่ในทางที่ผิด ฉะนั้นท่านที่มีศรัทธาจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร จึงทรงแนะนำให้ใช้กรรมฐานหกอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ทางที่ดีแล้วก็ควรจะใช้หมดทั้งหกอย่าง เพราะว่าถ้าใช้กรรมฐานครบทั้งหกอย่าง ก็เป็นพระโสดาบันชั้นดี เพราะว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส ว่าท่านทั้งสองนี้ จะมีอารมณ์จิตหนักไปในด้านของ อาทิศีลสิกขา อันนี้สำหรับบุคคลที่มีศรัทธาจริตองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำกรรมฐานไว้หกอย่าง คือหนึ่งพุทธานุสติ นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สองธรรมานุสติ นึกถึงความดีของพระธรรมเป็นอารมณ์ นี่เป็นกรรมฐานคิด สามสังฆานุสติ นึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์ สาม ศีลานุสติ นึกถึงความดีของการปฏิบัติศีลเป็นอารมณ์ สี่จาคานุสติ นึกถึงทานการบริจาคการสละทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์ความสุขของส่วนรวมเป็นอารมณ์ นี่จะเป็นห้าแล้ว หกเทวตานุสติ นึกถึงคุณงามความดีคือคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาเป็นอารมณ์ได้แก่หิริและโอตตัปปะ นี่ถ้ามาพิจารณาในกรรมฐานทั้งหก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าท่านที่มีศรัทธาจริต ก็ควรจะมีอารมณ์จิต หนักอยู่ในกรรมฐานทั้งหกประการ นี่สำหรับพระกรรมฐานทั้งหกประการนี้เช่นพุทธานุสติกรรมฐาน ที่มาสอนกันเป็นสองแบบ แบบที่เป็นปกติก็ภาวนาว่าพุทโธบ้างสัมมาอรหังบ้างเป็นต้น อย่างนี้เป็นการทรงอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิ แต่เนื้อแท้จริงๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้ทำแบบสบายคือให้เป็นการใช้ปัญญาแทน นี่เป็นเนื้อแท้ของกรรมฐานกองนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ให้ใช้ปัญญา คือทั้งพุทธานุสติก็ดีธรรมานุสติก็ดีสังฆานุสติก็ดี ศีลานุสติก็ดี จาคานุสติก็ดีเทวตานุสติก็ดี เนื้อแท้จริงๆของกรรมฐานทั้งหมด ไม่ใช่เป็นกรรมฐานที่ทรงอารมณ์ปัก คือไม่ได้ทรงอารมณ์แนบสนิทเหมือนกับอานาปานุสติหรือกสิณ เป็นกรรมฐานสำหรับอารมณ์คิดเช่นเดียวกับกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องคิดพิจารณาถึงความดี พิจารณาดูว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีตรงไหน ทำไมเราจึงต้องยกย่องสรรเสริญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นคนดีและเป็นพระดี ท่านเป็นผู้นำที่ดีก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้คนทั้งหลายปราศจากทุกข์ ให้พยายามแสวงหาความสุขในด้านต่างๆ ทั้งในด้านโลกในด้านธรรม โดยจริยาของพระพุทธเจ้ามีสามอย่าง หนึ่งพุทธจริยา ทรงประพฤติในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า สอนคน ให้รู้จักรักษาความสุขสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในฐานะที่เป็นชาวโลกชั้นดี สอนคนให้รู้จักความดีทำตนให้เป็นเทวดา สอนคนให้ทำความดีสูงไปกว่านั้นทำตนให้เข้าไปถึงความเป็นพรหม และก็โดยที่สุดสอนให้ตัดความทุกข์เสียทั้งหมดคือตัดความเกิดตัดความแก่ตัดความเจ็บตัดความตายตัดความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ โดยทำใจของตนให้เข้าถึงพระนิพพาน นี่ความดีขององค์สมเด็จพระพิชิตมารในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญในฐานะพุทธจริยาทำอย่างนี้ นี่องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็มีจริยาอย่างหนึ่งคือโลกถจริยา ทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลก อันนี้พระพุทธเจ้าถ้าพิจารณาเห็นว่าบุคคลประเภทนี้ จะเริ่มแนะนำขั้นสวรรค์ขั้นพรหมโลกขั้นนิพพานไม่มีผล องค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงแนะนำให้ปฏิบัติตนให้เป็นความสุขในฐานะฆราวาสที่ดี เช่นในที่ปฏิบัติ เป็นข้อวัดปฏิบัติสำหรับฆราวาสโดยตรง เพื่อให้มีความเป็นอยู่เป็นสุข ข้อที่สามยาจัตถจริยา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ หรือทรงเคราะห์พระญาติให้เป็นสุข นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงมีจริยาสามประการ เป็นประโยชน์ใหญ่กับชาวโลกอย่างยิ่ง พระญาติถือว่าเป็นผู้มีความสำคัญในตระกูลแห่งการเกิด ก็ทรงสนองคุณแห่งพระบรมญาติของพระองค์ให้มีความสุข และในคราวที่มัน วิดูตภะจะเข้าไปเข่นฆ่าพระประโยชน์ญาติ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ทรงเสด็จไปนั่งอยู่ข้างทางเพื่อเป็นการห้ามปราม แต่ว่าเป็นการห้ามปรามโดยเฉพาะอาการดุษณีนิ่งเฉยๆไม่ได้พูดห้าม เมื่อวิดูตภะเปลี่ยนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ข้างทาง ก็เสด็จลงจากคอช้างไปถวายนมัสการแล้วก็พากองทัพกลับ ครั้งที่สองไปอีก ก็ทรงทำแบบนั้นวิทูตภะก็กลับ ครั้งที่สามเขาจะยกไป องค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าเป็นกฎของกรรมที่เป็นอกุศลเดิม จะให้ผลแก่หมู่พระประยุรญาติบางท่าน เรื่องกฎของกรรมนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารไม่ไม่มีการต้านทานเพราะเป็นของที่ห้ามปรามไม่ได้ ต้องปล่อยไปตามกรรม เมื่อวาระที่สามวิดูตภะยกทัพไปพระองค์ก็ทรงยับยั้ง ไม่ไปประทับนั่งในที่เดิมเป็นการห้ามปรามเพราะว่าถือว่ากฎของกรรมห้ามไม่ได้ แล้วในเมื่อหมู่พระประยุรญาติทั้งหลายไม่มีความเลื่อมใสพระองค์ เห็นว่าพระองค์เป็นเด็กกว่าตอนที่จะไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดหมู่พระประยุรญาติมีพระราชบิดาเป็นต้น องค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏ จนหมู่พระประยุรญาติทั้งหลายเหล่านั้นพากันละพยศ ไม่ถือตัวว่าดีกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรด นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้ามีประโยชน์กับหมู่พระประยุรญาติ ที่มีประโยชน์กับชาวโลกก็ตามที่ถวายพระพรมาแล้ว ว่าสอนในด้านขี้หิปฏิบัติพระพวกนี้สอนขั้นสวรรค์ขั้นพรหมขั้นนิพพานไม่ได้ ก็ให้เขารู้จักรักษาความสุขในฐานะที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีประโยชน์แก่ชาวโลกมาก และคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถ้าจะสรุปรวมให้สั้นลงมา ก็ได้เป็นสามอย่างคือหนึ่งทรงสั่งสอนให้ละความชั่ว สองเมื่อละความชั่วแล้วก็ประพฤติความดี สามทำความดีแล้วทำจิตให้ผ่องใส ให้มีอารมณ์ใจไม่ไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกันไม่คิดทำลายล้างซึ่งกันและกัน นี่จะเห็นว่าความดีขององค์สมเด็จพระทรงทัน ทรงเสด็จไปสอนพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งสิ้น ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ที่อยู่ไม่มีความแน่นอนมีป่าเป็นที่อาศัยมีถ้ำเป็นที่อาศัยอยู่นอนกลางแจ้งนอนโคนต้นไม้ แม้ว่าพระวรกายจะลำบากเพียงใดก็ตามทีองค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่ทรงท้อถอย อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ควรจะระลึกนึกถึงว่าคนที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มีความสุขจริงมีผลสุขจริงในชาติปัจจุบันไม่ต้องหมายถึงสัมปรายภพ และนี้มาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในด้านพระธรรม พระองค์ทรงนำพระธรรมตั้งแต่ต่ำถึงสูงมาสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทตามความต้องการ บุคคลใดที่มีนิสัยพอจะไปนิพพานได้ก็สอนสายนิพพาน บุคคลใดจะไปพรหมได้ก็สอนธรรมะระดับพรหม บุคคลใดจะไปสวรรค์ได้ก็สอนธรรมะระดับสวรรค์ ถ้าบุคคลใดไม่มีวิสัยจะเป็นสวรรค์ได้ก็สอนให้มีความทรงอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ให้มีความสุข ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ให้หลีกเลี่ยงส่วนแห่งความทุกข์สี่ประการคือหนึ่งนรกสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน นี่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารถ้ารับและปฏิบัติตามจะมีผลตามนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงให้สนใจใคร่ครวญในพระธรรมของพระองค์เป็นสำคัญ และสำหรับพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ที่เรียกกันว่าอนุพุทธะ เพราะว่าท่านผู้นี้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ละความชั่วท่านก็ละความชั่ว ให้ประพฤติความดีท่านก็ประพฤติความดี ให้ทำใจให้ผ่องแผ้วใสเป็นแก้วไม่มีกิเลสเจือปน ท่านก็ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพล ไม่ละถอย ไม่ท้อถอยไม่เกียจคร้านทำจนสำเร็จมรรคผล แล้วก็นำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลมาสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่สะสมทรัพย์สมบัติไม่มักมากในกามารมณ์ไม่ติดอยู่ในโลกีวิสัย ทำใจให้ปลอดจากโลกธรรมทั้งแปดประการ หมายความว่าโลกธรรมแปดประการกระทบใจของท่านก็จริงแหละแต่ทว่า ท่านไม่ยอมรับนับถือจะมายังไงก็ช่างจะไปยังไงก็ช่าง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อคนเกิดมาในโลกแล้วหลบโลกธรรมไม่พ้น เมื่อเขาให้ลาภ ก็พอใจในการให้ของผู้ให้แต่ก็ไม่ติดใจในลาภ เมื่อลาภเสื่อมสลายตัวไปก็ไม่เสียใจไม่ตกใจ เมื่อเขามอบหมายให้ยศท่านก็รับยศตามความพอใจเป็นการเจริญศรัทธาของบุคคลผู้ให้ ถ้าเขาถอดถอนยศกลับไปก็ไม่ตกใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่เมาในยศ ถ้าหากว่าอารมณ์มีความสุขในด้านของโลกีวิสัยท่านก็ถือว่าเป็นอนัตตา มันไม่สุขจริง ไม่ติดอยู่ในความสุขของโลก ถ้าความเบียดเบียนอันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เกิดจากชาวโลกท่านก็วางเฉยเป็นอุเบกขา ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ทำจิตสบายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คำนินทาเกิดขึ้นท่านก็เฉย เพราะถือว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกนินทาอย่างหนัก ท่านไม่หวั่นไหวในคำนินทา ใครจะมาสรรเสริญก็ไม่ยินดีแต่ก็ไม่ปฏิเสธเพื่อรักษากำลังใจของบุคคลผู้สรรเสริญ แต่เนื้อแท้ของน้ำใจไม่ได้ยินดีไปตามนั้น เพราะทราบอยู่ว่าเราจะดีหรือจะชั่วไม่ใช่ถ้อยคำวาจาของบุคคลผู้กล่าว จะดีจะชั่วได้เกิดจากการกระทำของตนเองเป็นสำคัญ และนำพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระพักวันมาสอนพุทธบริษัทประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่าง นี้ชื่อว่าเป็นความดีของพระสงฆ์ที่ควรจะปฏิบัติตาม สำหรับศีล คนที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ดี ความเคารพมีความเคารพในพระธรรมก็ดี มีความเคารพในพระสงฆ์ก็ดี เมื่อปวารปวารณาตัวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้น เพียงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าก็ดีพระสงฆ์ก็ดีได้กล่าวว่าถ้าท่านต้องการเราเป็นที่พึ่ง เราขอให้ที่พึ่งอันดับแรกแก่ท่าน คือหนึ่งท่านจงเป็นผู้มีจิตเมตตาปราณี มีความสงสารคือมีความรักมีความสงสารเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็ตามไม่มีความสำคัญ เรารักเขาเสมอไปด้วยเรารักชีวิตของเรา เราพอใจในการเกื้อกูลเขาเสมอด้วยการเกื้อกูลตัวเราถ้าไม่เกินวิสัย ไม่ประหัตประหารไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน เพื่อการประหัตประหารการประทุษร้ายซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ เขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์เราทำร้ายเขาเขาก็มุ่งทำร้ายเราไม่มีความสุข ถ้าเรามีความรักกันมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เจอหน้ากันเมื่อไรความสุขใจมีเมื่อนั้น เน้นด้านศีลศีลานุสติกรรมฐานนึกไว้ และต่อไปจงเคารพในสิทธิทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมีความสันโดษ คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ คือยินดีในทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์ที่พึงมีอยู่ ถ้าแปลอย่างนี้ไม่ตรงกับความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระบรมครู ให้ยินดีเฉพาะทรัพย์ที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรมไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อไม่แย่งไม่คดไม่โกงเขา ถ้าทำอย่างนี้เราก็มีความสุขบุคคลอื่นก็มีความสุข เพราะเราเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต จะไปที่ไหนก็มีแต่มิตรศัตรูหายาก เมื่อมีมิตรมากศัตรูหายากเพียงใดความสุขกายสุขใจก็เกิดขึ้นกับเรา ข้อที่สามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าต้องการท่านเป็นที่พึ่ง ก็จงอย่าละเมิดในสิทธิความรักคือสตรีหรือสามีผู้รักเป็นที่รักของบุคคลอื่น เรียกว่าอย่าละเมิดในกาเมสุมิจฉาจารทำชู้ลูกเขาเมียเขาผัวเขาคนในปกครองของเขา คำว่ากาเมนี่ไม่ได้หมายเฉพาะภรรยาของเขา สามีของเขาไม่ใช่อย่างนั้น ลูกเขาหลานเขาคนในปกครองของเขาทั้งหมด ถ้าต้องการต้องได้รับอนุญาตจากท่านผู้ปกครองเสียก่อน ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตจากท่านผู้ปกครองก็หมายความต้องมีโทษผิดในด่านกาเมสุมิจฉาจาร นี่คนรักเรารักเราไม่ต้องการให้ใครมาร่วงเกินคนที่เราปกครองฉันใด เราก็ไม่ทำกับบุคคลอื่นเช่นนั้น นี่เรากับท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็จะเป็นมิตรกันมีความรักซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุข ในข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสพระสงฆ์นำมาบอกกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าจงรักษาสัจวาจาคือความจริงไว้อย่าพูดคำเท็จ ท่านี้พวกเราเองเราก็ไม่ต้องการให้บุคคลอื่นพูดเท็จ เมื่อไม่พูดเท็จแล้วก็จงอย่าพูดคำหยาบเสียด้วย เพราะวาจาหยาบถึงแม้พูดจริงแต่เป็นวาจาหยาบเป็นที่สะเทือนใจเราไม่ต้องการฉันใด ท่านผู้มีการรับฟังก็ไม่ต้องการฉันนั้น แล้วก็จงอย่าใช้วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันด้วยอำนาจความอิจฉาริษยา เรียกปรามาสซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องการอย่างนั้นชาวบ้านเขาก็ไม่ต้องการ แล้วจงอย่าใช้วาจาที่ไร้ประโยชน์เพ้อเจ้อเหลวไหลหาประโยชน์อะไรไม่ได้ วาจาเช่นนั้นเป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง เราไม่ต้องการรับฟังเขาก็ไม่ต้องการรับฟัง ต่างคนต่างทรงวาจาในด้านของความดีคือพูดจริง ตามความเป็นจริง ใช้วาจาอ่อนหวาน คือไม่กล่าววาจาหยาบ ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตไม่มีจิตอิจฉาริษยาส่อเสียดซึ่งกันและกัน จะไม่ใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์จะพูดแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้เรากับเขาต่างคนต่างไม่มีโทษรักกันจนวันตายมีความสุข ข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าปกติประสาทของเรามันก็ไม่เคยดีอยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าถ้าเอาของมึนเมาเข้ามาใช้ผสมเขาอีกสติสัมปชัญญะมันก็จะฟั่นเฟือน สามารถจะทำความชั่วได้ทุกอย่างแม้แต่พ่อกับแม่ก็สามารถจะฆ่าได้ ทั้งท่านที่ท่านมีคุณใหญ่เพราะความเมาจากน้ำเมาทำลายประสาททำให้ไร้สติสัมปชัญญะ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำว่าเจ้าต้องการให้เราเป็นที่พึ่ง จงปฏิบัติในกฎห้าประการนี้ ถ้าปฏิบัติปฏิบัติได้ดีผลที่พึงได้ก็คือสีเลนะสุขติงยันติ เมื่อปฏิบัติได้ในชาตินี้ท่านจะมีความสุข สุขเพราะเป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัย มีมิตรมากกว่ามีศัตรู สีเลนะโภคสมทา เมื่อทรงความดีอย่างนี้ได้ทรัพย์ทั้งหลายที่มีอยู่จะไม่สลายตัวไปในเหตุที่ไม่สมควร ทรัพย์จะเยือกเย็น สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลจะเป็นปัจจัยให้มีน้ำใจสงบหมดอารมณ์ฟุ้งซ่านหมดอารมณ์ของความเป็นทุกข์มีแต่ความสุขตลอดเวลานี่พูดถึงในชาติปัจจุบัน นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้ปฏิบัติในศีลานุสติกรรมฐาน ศีลนี้ใช้อารมณ์คิดพิจารณาใคร่ครวญไว้เสมอ